สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยตราดครับ พบกับผมแทนเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้เรามีของเล่นใหม่ครับ นี่ อันนี้เขาเรียกแหนะครับ แต่ไม่ใช่แหไทยนะเป็นแหฝรั่ง ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันใช้ยังไง เมื่อกี้ได้เปิดวิธีการใช้ในช่อง YouTube มาแล้ว เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะได้ผลไหมนะครับ ไล่สายไล่สาย แหธรรมดาก็ว่ายากแล้วนะ ดูเจอแหฝรั่ง ดูนะ หลังจากที่ได้ฝึกซ้อมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาจริงแล้วครับ ทุกคนมาดูกันนะครับว่า ภารกิจ หว่านแหฝรั่งครั้งแรกเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ซ้อมมาไม่มากครับ ก็เลยลงสนามจริงเลยว่า มาดูกันว่ามันจะ สำเร็จไหม
ดูซิว่า คนหว่านจะตก ตกเรือไหม
ตกเรือไหมไม่รู้รู้แต่ว่ามันจะไปตายให้ไหม
<laughs>
ลากปลามานะ มันไม่มันพันกันอ่ะ
มันลงไปไม่ดีไง
fail ครับ fail fail
โอ้ย
มีปลา
เดี๋ยวเปลี่ยนพื้นที่ก่อนค่ะ
ย้ายหมายย้ายหมาย
อ้าว
ได้หรอก เฟลครับ วันนี้เฟลครับล้มเหลว เดี๋ยวผมขอไปฝึก การใช้แหฝรั่งให้ชำนาญกว่านี้ก่อน แล้วค่อยมาแก้มือใหม่ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ